สวัสดีครับ อี พี สามสิบสี่ ไหนๆเมื่อ อี พี ที่แล้วเนี่ย อี พี สามสิบสาม เราคุยถึงเรื่องสละสิทธิ์แบบเจตนาแล้ว เดี๋ยว คุยต่อเนื่องเลย สมัยก่อนเนี่ยการสละสิทธิ์แบบเจตนาเนี่ย มันเป็นวิธีหนึ่งที่ ที่คนซื้อคนขายเต็มใจ คนซื้อเต็มใจซื้อคนขายเต็มใจขาย แล้วเจ้าหน้าที่เต็มใจให้โดยรับผลประโยชน์ อย่างเงี้ย ถามว่า ถ้าเจ้าที่ทำแล้วมันผิดยังไงผิดตรงไหน สมมุติว่าในนายขอเนี่ยไปซื้อที่จากนายกมา นายกถือที่สปก อยู่ นายขอนายกอยากขายขายให้นายขอปั๊บ นายกก็ ไปทำเรื่องสละสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้ แล้วก็ ใส่ชื่อนายขอ เปลี่ยนสารบัญเปลี่ยนสารบัญที่ ต้นฉบับที่สปก เปลี่ยนสารบัญใน ใบสปกที่เกษตรกรถือ เป็นอย่างนี้มาเยอะนาน ถามว่า ทำไม ถึงจับรู้ทำไมถึงรู้ มารู้ทีหลังว่า เป็นการทุจริต และจับผิดประเภทนี้จับได้ยังไง และยังมีอีกไหม จะจะเล่าให้ฟังครับ การสละสิทธิ์ที่ดินแปลงหนึ่ง ให้กับอีกคนหนึ่งถือเนี่ย ถามว่า ถ้าถ้าถามว่าถ้าโดยวิธีแล้วถามว่าทำได้ไหมทำได้ เพราะถือว่าเมื่อท่านสละสิทธิ์ที่ดินแปลงเนี้ย เจ้าที่สปกเอง ก็ต้องคัดคุณสมบัติคัดเกษตรกรเพื่อมาถือสิทธิ์ในที่ดินแปลงนี้มาทำกินประโยชน์ที่ดินแปลงนี้ต่อไป มันเป็นวัฏจักรแบบเนี้ย เมื่อไรมีที่สปกเพิ่มสปกก็ดำเนินการจัดที่ดินให้กับคนอื่นต่อไป แต่ถามว่าลักษณะการอย่างเงี้ยมันผิดตรงไหน ผิดครับในเมื่อนายกขายขายให้นายขอแล้วพอนายกประสาทสิทธิ์นายขอก็ไปเอาชื่อใส่แทนนายก เพราะนายกเนี่ยไม่โวยวายอยู่แล้วเพราะนายกเนี่ยตั้งใจจะขายที่ พอขายให้นายขอนายขอก็แค่ ไปทำเรื่องเอาชื่อตัวเองใส่จบก็บินบินก็จ่ายเงินกันเจ้าที่ให้คำให้ความอำนวยความสะดวกก็ให้เงินเจ้าที่ ผมพูดถึงเฉพาะเจ้าที่บางคนที่ทุจริตนะครับไม่ได้เหมารวมใครเจ้าที่ส่วนใหญ่เนี่ย เข้าใจเขาไม่ทำเรื่องเสื่อมเสียแบบนี้ ถามว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วตรวจสอบยังไงตรวจสอบได้ครับ การขึ้นทะเบียนขอรับสิทธิที่ดินสปกเนี่ย เกือบทุกจังหวัดเนี่ยมีรายชื่อคาอยู่ มีรายชื่อคาอยู่ ใครลงไว้ใคร ขอไว้ แม้กระทั่งหน่วยงานอื่นที่มาเนี่ยส่งมาที่สปกก็มี การที่นายก ขายที่ดินให้นายขอ แล้ว นายกไปสละสิทธิที่ดินนายขอเนี่ย ซึ่งว่าถ้าค้นเรื่องค้นเอกสารจริงๆแล้วเนี่ย นายขอเคยมาขึ้นขอสิทธิที่ดินไว้ไหมไม่มี และก่อนที่จะก่อนที่ดินจะตกเป็นนายขอเนี่ยมีคนอื่นมาขึ้นสิทธิที่ดินไว้ไหมมีมีเยอะแยะ แล้วถามว่าเมื่อนายกสละสิทธิที่ดินเนี่ย แล้วทำไมเจ้าที่สปกถึงไม่พิจารณาคุณสมบัติ คนที่ขึ้นสิทธิ์ไว้ก่อน ถูกไหมครับแล้วไปเอาในของขึ้นมาทำไมก็เท่าว่าเนี่ยนี่คือการการทุจริตอย่างหนึ่ง เรื่องแบบเนี้ย เยอะเยอะที่ตรวจไม่เจอก็อีกเยอะ ผมถึงบอกว่า ถ้าเป็นการกระทำเป็นการผิดแล้วเจ้าที่เดือดร้อนนะเจ้าที่ที่ทุจริตเดือดร้อนนะ ผมจะไล่เดินหน้าแจ้งเลยว่า เอ้ยจังหวัดนี้มีจังหวัดนี้มีตรงนี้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 มีตรงนี้มี แต่เมื่อไหร่แล้วแต่ถ้าผมทำแบบเนี้ย ผลมันตกอยู่ที่เกษตรกรด้วย ไม่ไม่อยากไม่อยากแล้วไม่ได้อยากให้เกษตรกรด้วยกันเดือดร้อน และอีกอย่างหนึ่ง เจ้าหน้าที่บางทีเจ้าที่ไม่ได้ดีอะไร ทำเรื่องผิดด้วยซ้ำแต่เจ้าที่ก็มีลูกมีเมียที่ไม่รับรู้เลยเลย เจ้าที่หนึ่งคนยังต้องดูแลลูกเมียต่ออย่างที่ผมเคยพูดไว้ว่า ถ้าผิดแล้วกลับตัวกลับใจมาทำใหม่ให้ถูกหรือว่าไม่ทำผิดซ้ำๆเนี่ย บางทีก็ต้องยกประโยชน์ให้เขาหรือว่าให้โอกาสเขา ทำเรื่องดีๆต่อไป สรุปสรุปว่าการสละสิทธิ์แบบเจตนาเนี่ยให้ใส่ชื่ออื่นเนี่ยทำไม่ได้นะครับถ้าทำเนี่ย จะใช้ตามกฎหมายใหม่นี่ถือว่าเป็นการสละสิทธิ์แล้วโอนสิทธิ์ให้กับบุคคลอื่น ใช้ระเบียบใหม่ตามกฎหมายใหม่ได้ครับ สวัสดีครับ